กลับมาตามต่อครับผมตี๋เล็กสายมันครับ พิกัดเดิมครับบ้านโคกกอง เอารถไถติดลมครับเอาใจช่วยรถไถ รถไถติดลมอยู่ บ้านโคกกองครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ รถไถฟอร์ดติดลม รถไถเพลาเดียว มือจอบครับทำงานอยู่ ขุดดินแห้งใส่ รถดำว่างกับดักบ่ป๋า หกล้อวางกับดักครับเอาดินเนี่ยเอาดินโคลนเนี่ยมาใส่ ป๋าบอกไปไม่เป็นเลย หกล้อมาแล้วครับ มาดูหกล้อก่อน รถไถกำลังขุดดินใส่ล้ออยู่ เจ้าเมก้าครับ สุดหล่อเลย เอามีลื่นหน่อยๆมีลื่นหน่อยๆ เสียงอะไรเอ่ย ไปแล้ว มาแล้วครับเสี่ยวเหวยครับ ฝั่งนู้นก็มา ล็อกกี้ เข้านู่นครับ ไปดูกันหน่อย ตอนนี้รถไถน่ะกำลัง ขุดดินใส่ล้ออยู่ เอาถอยไปหน่อยเสี่ยวเหวย เอาโคลนมาวางกับดักรถไถอีกแล้วนี่ <laughs> ดูสิครับ เสี่ยวเว้ยเอาโคลนมาวางกับดักรถไถอีกแล้ว
ไทบ้านใดนั่งอยู่น่ะ
ฮะ
ไทบ้านใดนั่งอยู่น่ะ
ทางพยัคฆ์ <laughs> เสี่ยวเว้ยถามว่าใครมานั่งอยู่ตรงนั้นเสี่ยนุครับนั่งอยู่ตรงนู้น พาเสี่ยนุมาด้วยวันนี้ โอ้เจ้าของที่มีลูกสาวด้วยป่ะครับนี่เดี๋ยวสงสัยต้องให้หกล้อใส่เยอะๆหรอมั้งนี่ <laughs> ต้องแถมเยอะๆเนี่ย ฮะ มาดูต่อครับฝั่งนี้ครับ เอาดินแห้งใส่ล้อครับ ลากรถไถให้เบิดแน่นั่น ลากรถไถให้เบิดแน่ รถไถติดลม ใส่โซ่ อ๋อโซ่อยู่นี่ครับ โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แหมหกล้อกำลังจะถอยมาดึงครับ <laughs> หกล้อกำลังจะถอยมาดึง ขึ้นเลย แม่ รถไถแรงจริงๆเลย เอาไปที่เดิมอีกแล้วครับ สงสัยรถไถกลัวโซ่ นี่โซ่อยู่นี่ครับ ตอนนี้ครับเหตุการณ์ก็ปกติแล้ว รถไถนี่ก็ขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดลงดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นทางเจ้าของที่เขาบอกว่ามีอยู่3จุดเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่ง ลากันไปด้วยภาพสวยๆครับกับลูกสาวเจ้าของที่สวยๆคนนี้ ตี๋เล็กสายมันครับสวัสดีครับ